อ่ะ เส้นของเรามันเหนียวจริงๆนะคะ ของเรามันเหนียวมันเหนียวนุ่มเหนียวนุ่มจริงๆอืม นี่คือกระถินนะคะ นี่คือกระถิน ใครที่สนใจนะคะ อยากจะรับไปทาน อยากจะเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองหรืออยากจะเป็นตัวแทนติดต่อเรามาได้เพราะว่าตอนนี้สต็อกของเราแน่นมากสินค้าเรามีเยอะมากพร้อมส่งพร้อมขายนะคะ อันนี้คือข้าวปุ้นนะคะเป็นข้าวปุ้นแห้งของเจโอเลยตัวนี้จะเป็นน้ำปลาร้าวันนี้เรามากินน้ำปลาร้าโชว์นะ
ความรักแค่ น้ำตาไอไหล ยาว โอ้ยนอ สั่งเด็กคนหลายใจรักใครบอกทิ้งสักที โอ้ยนอ ตอนคำแก้มใสไว้ใจบ่ได้อีหลี โอ้ยนอ สุดท้าย